ค่ะทุกคนอุ่นผัดกะเพราเมื่อวานนะ กินไม่หมด เพราะกินมื้อเดียวเนาะ อุ่นก็หมด อุ่นหมดก็ วันนี้จะพยายามกินให้หมดนะทุกคน กินเล่นมั่งอะไรมั่งก็ว่ากันไป แต่ว่า มื้อเช้ามื้อเย็นก็น่าจะหมดเนาะ สองมื้อเมื่อวานนี้กินข้าวมื้อเดียวนะ เพราะว่าตอน ก่อนผัด กินไปแล้วเนาะกินข้าวกับน้ำพริก ลืมน่าจะไปเด็ดกะเพรามาเติมอีกสักหน่อย ช่างมันเถอะ <laughs> แค่นี้ก็กินได้แล้วยังไงมันก็อร่อย เนี่ย ขี้โม้อีกต่างหาก ขี้โม้นิดนิด อยากจะไปปอกแตงกินกับแตงด้วยนะทุกคน แตงไทยเนาะก็จะพยายามกินให้มันหมด เพราะว่ามัน เริ่มมีจุดแล้ว แล้วก็เดี๋ยว วันนี้ก็จะเอาเม็ดไปปลูกปลูกปลูกทิ้งไว้เลยมันจะขึ้นก็ขึ้นไม่ขึ้นก็แล้วไป โอเคเอาแล้วนะคะ ใช้ได้แล้ว ปิดแก๊สก่อน มีแตงไทยมีผัดพริก แค่นี้ก็ เลิศหรูอลังการแล้วทุกคนต้องอะไรมากมายนะ กินให้อิ่ม ข้าวก็อุ่นเพราะว่าเมื่อวานเนี่ยทำสเต็กให้หมวยอีกหมวยก็เลยไม่กินข้าวเย็น ข้าวหุงไว้ก็เลยต้อง ได้อุ่นกินอีก เรียบร้อย ไปค่ะ ปอกแตงกินข้าวกัน มาปอกแตงกันค่ะ ไม่ปอกก็ไม่ได้นะ เนี่ย กินไม่ได้ทุกคน เราก็จะเอาที่ที่กินได้ ที่กินไม่ได้ก็เอาไปเป็นปุ๋ยให้กับ ต้นไม้ที่เราจะปลูกต่อไป เดี๋ยวเราจะเอาเม็ดไปปลูกเลย กินข้าวเสร็จแล้วก็จะไปจัดการซะให้มันเรียบร้อย วันนี้ก็ทำอะไรเยอะแยะ ไปเที่ยว เอ่อ ตักขี้ควายที่วัวเนาะ ขี้วัว เอาที่มันแห้งๆแล้วอะทุกคน มันมันเป็นดินแล้วนะ ย่าก็ไปพรวนต้นแตงไทยนี่แหละ พรวนต้นแตงไทย สี่ห้ากกที่มันกำลัง จะออกดอกไม่ออกดอกแล้ว พรวน รดน้ำ รดปุ๋ยเนาะ แล้วก็เอา ขี้วัวมาใส่ เพื่อที่จะให้ เขาเป็นปุ๋ยให้กัน งอกงามต่อไป อันนี้ยังไม่กินน้ำกะทินะทุกคน อันที่จริงน้ำกะทิมีนะ แต่ อยากจะกินกับข้าวนี่แหละ กินกับ ผัดกะเพรา ไก่หน่อไม้ อุ้ยตกใจ เกือบร่วง โอเค อืม นี่ สวยมากเลยทุกคน สวยมาก ตรงไหนกินได้อีก เช็คกัน ไม่กินไม่ได้ก็ไม่ต้องกิน ไม่กินได้ก็กินมันไป เห็นย่าทำ <laughs> ทำแบบนี้อย่าไปคิดว่าย่าทุกข์ย่าลำบากนะทุกคน เออ ย่าก็ทำ สัมมาอาชีพของ คนบ้านๆเนาะ มันก็มีความสุขไปไปอีกแบบหนึ่งจากคนที่ วันๆก็เช้าตื่นมาก็แต่งตัว ไปทำงาน เย็นลงก็กลับบ้าน เข้าไปหมกอยู่ในห้องแคบๆ เนี่ยเป็นชีวิตที่ย่ามีความสุขมากที่สุดแล้วทุกคน ตั้งแต่โตมานะ ตั้งแต่รู้จักคำว่าชีวิตมาก็ช่วงนี้แหละ นั่งมอง มองดูปลายังยิ้มได้เลยอะทุกคน เขาไม่รู้หรอกว่าเรา เราคิดอะไรเนาะแต่เรา เราไปปรุงแต่งกับเขาแล้วเราก็มีความสุขของเรา <laughs> หลายคนก็จะบอกว่าโอ้เรา ลำบากนู่นนี่นั่นเนาะแต่จริงๆย่าไม่ลำบากหรอกทุกคน เนี่ยแล้วยิ่งกลางวันอย่างเงี้ยนะ ทำอะไรก็ไม่ค่อยได้ ร้อน แดดนี่เปรี้ยงไปหมด ก็จะซักผ้าทำอะไรอยู่ในบ้านก็แก๊กไป ไม่ได้ลำบากกับใครเขาเลยนะทุกคนช่วงเนี้ย ย่าเห็นคนคนหนึ่งนะ นี่เล่าเนาะ เออเขาจะฟังอยู่หรือเปล่าแอบฟังไหมเนาะ เออเขาเป็นคนดีที่ย่ารู้สึกชื่นชมนะทุกคนชื่นชมมาก แล้วเขาก็ คอยช่วยเหลือย่าบางสิ่งบางอย่างเป็น เป็นน้ำใจเล็กๆน้อยๆอะนะ แต่ ย่าก็ มองว่าเขาก็ลำบากอะ บางสิ่งบางอย่างที่เรา บางทีก็อึดอัดเนาะแต่ก็ ไม่อยากให้แกช่วย เพราะว่า เราเราก็รู้สึกได้ว่าแกก็ลำบากอะเราจะไปเป็นภาระของแกมันไม่ใช่ ย่าก็เป็นคนที่พยายามที่จะทำอะไรได้ด้วยตัวเอง ตอนแรกถ้าเกิดว่า <laughs> ย่าก็จะเป็นคนแบบว่าเออวิตกจริตนะ พอรู้ว่าเออปัญหานี้มันจะเกิดนะย่าก็จะวิ่งหาคนที่คอยจะแก้ไขให้ย่าได้อะไรเงี้ย เออใครจะแก้ไขให้ได้วะเออวิ่งไปก่อน โดยที่ไม่ได้รู้ว่าไม่ได้สนใจว่าเออเขาเขาจะพร้อมที่ช่วยเราไหมเขาจะอะไรไหม แต่พอวันเวลาผ่านไปเราก็จะมานั่งนึกนะทุกคนว่าโอ้ มันไม่ มันไม่ได้อะไรมากมายเออวิ่งไปดูตรงนู้นตี้ตรงนี้ตี้ว่ามันเป็นยังไงอะไรเงี้ย ก็พยายามแก้ไขปัญหาไปด้วยตัวเองพยายามอย่างนั้นนะคะ ยาก็จะเป็นอย่างนั้น แต่แต่ตอนแรกอะพอรู้รู้ว่ามันมีปัญหาเนี้ยยาจะวิ่งหาคนที่ช่วยก่อนเลยอะ <laughs> ใครนะใครจะช่วยได้อะไรอย่างเงี้ย โอเคนะทุกคนย่าไม่รู้ว่ากี่นาทีหรอกค่ะ ก็ มา หั่นแตงไปคุยไปแค่นั้นพอนะคะ เดี๋ยวกินข้าวนี่ก็จะไม่กินให้ดูเดี๋ยวเดี๋ยวกินไม่อร่อย โอเคค่ะ แค่นี้นะคะ บ๊ายบายบ๊ายบาย สวัสดีนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกๆท่านที่มีเมตตา มี มีมิตรกจิตมิตรกใจให้ย่าตลอดมานะคะ ขอบคุณมากมาย บ๊ายบาย บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ